ทางถนนเนี่ยนะครับ ก็ผมขออนุญาต ชื่นชม มุกดาหารเรานะครับ ว่ามีทีมงานที่มีความเข้มแข็งนะครับ โครงการนี้ท่านหัวหน้าชัดชัยได้ แจ้งที่ประชุมแล้วครับ ว่าได้งบประมาณจากสสสมาตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็ ต้องให้เครดิตท่านพิชิตด้วยนะครับ ที่พยายามผลักดันโครงการตรงนี้เพราะเป็นพี่เลี้ยงของสสสในเขตมุกดาหารของเรานะครับ โครงการตรงนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งครับที่ผมคิดว่าจะเป็นเวทีที่ให้ทาง ผู้ทำงานอย่างแท้จริงนะครับ ในเรื่องอุบัติเหตุทางถนนของมุกดาหารเนี่ยได้มี เวทีได้พบปะกันนะครับ แล้วก็ทราบว่าเดือนละครั้งเนี่ยผมคิดว่าก็คงเพียงพอนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีภารกิจ ผมขอเรียนอย่างนี้ครับว่ามุกดาหารของเราก็เป็นพื้นที่เป้าหมายอันหนึ่งนะครับ ที่ทางกพซึ่งรับผิดชอบในฐานะเลขาศูนย์ตรงนี้ฮะท่านผู้ว่าท่านก็พยายาม ที่จะ คอมเมนต์มาในในหลายวาระในหลายเรื่องนะครับในในในหลายโอกาส ล่าสุดนี่เรื่องของ ที่แขวงการทางสร้างเกาะกลางถนน ช่วงกิโลศูนย์ไป บ่อแก้วเนี่ยฮะซึ่งมีผลกระทบ กับ ผู้ประกอบการหลายส่วนนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า บางครั้งภาครัฐของเราเนี่ยต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมคิดว่า หัวหน้าพิชิต กลุ่มมดงานเนี่ยนะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งทาง คุณสุภาวดี ประชาสัมพันธ์หรือพี่นางของเราเนี่ยครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำยังไงที่จะให้สื่อตรงนี้ เข้าไป เข้าไปกดดัน เข้าไปสร้างความเข้าใจกับ กับพี่น้องประชาชนให้ได้นะครับ เพราะผมมองว่า เวลานี้ภาครัฐของเราเนี่ยถ้าเราเดินไปด้วยกันแบบนี้มันก็จะเป็นพลังแล้วก็สื่อมวลชนหนุน นะครับในการที่จะนำเสนอเนี่ยมันก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาในภาครัฐของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้น แน่นอนครับในภาคของประชาชนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะต่อรองที่จะเอาความสะดวกสบายเป็นหลัก หลายท่านที่เสนอจุดเสี่ยง พูดไปเมื่อแต่ต้นที่ประชุมเนี่ยฮะก็เป็นความต้องการของคนในพื้นที่แทบทั้งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างที่ตั้งแต่ที่คำป่าหลายจุดกลับรถต่างๆเนี่ยเป็นเป็นจุดลักผ่านเป็นจุดที่ทางทางแขวงการทางเนี่ย เจาะให้ผ่าน ไม่ได้มีทางเบี่ยงทางอะไรตามหลักวิศวกรรมจราจรเนี่ยไม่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 มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยแน่นอนครับมันก็น้อยลงนะครับ ปัญหาที่ผ่านมานะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับก็คือว่างบประมาณในด้านนี้ของเราแทบจะไม่มีเลยนะครับในฐานะที่กพเป็นเลขาศูนย์นะครับอันที่สองก็คือ ในเรื่องแผนแต่ละโครงการต่างๆเนี่ยซึ่งกพบูรณาการจากส่วนต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยแผนของแต่ละหน่วยงานเฉพาะในเรื่องนี้ก็มีน้อยนะครับเพราะว่าเวลารวบรวมทำแผนแต่ละปีเนี่ยส่วนต่างๆที่ส่งมาให้ทางกพรวบรวมเป็นแผนจังหวัดนี่ก็ก็จะมีน้อยนะครับ ส่วน เวลานี้ที่เราดำเนินการเนี่ยผมผมคิดว่าทางพวกเรา ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ดำเนินการกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนส่งก็ดีแขวง บริษัทรางสาธารณสุขอะไรต่างๆที่เราดำเนินการ ที่ เวลานี้ที่น้องอ้อมทำในเรื่องทีมสอบสวนในระดับอำเภอนะครับผมก็คิดว่าตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นเวทีหนึ่งที่พยายามดึงทีมสอบสวนตรงนี้มามามาด้วยนะครับเพราะว่า อันนี้ก็คือคือทีมทำงานอย่างแท้จริงนะครับทางผมฝากทางทางทางท้องถิ่นด้วยนะครับในในฐานะที่ ที่เราจะต้องดึงท้องถิ่นกับทางท้องที่นะครับทางทางอำเภอ วันนี้อำเภอรู้สึกจะจะยังไม่มานะครับนะครับ
อ๋อ พอดี อ่าเราโฟกัสเฉพาะ สี่พื้นที่ก็เลยยัง ต่อไปอาจจะต้องบูรณาการกับทางปภด้วยครับผม
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมผมพูดในภาพรวมไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนครับว่า ปัญหาที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทางมุกดาหารที่มีเนี่ยครับผมว่าทีมงานที่เข้มแข็งนะครับก็ขอให้กำลังใจท่านหัวหน้าชัดชัยนะครับที่ดำเนินการโครงการนี้ได้ได้ได้ ได้ timing พอดีเลยนะฮะที่เราไล่กันไม่ว่าจะปีใหม่สงกรานต์นะครับก็คงจะ ไปเจอกันที่ไบเทคในในในรอบเดือน เดือนหน้าเนี่ยนะครับก็คิดว่า มุกดาหารก็สามารถ present ได้ในในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนครับว่า ทีมมีความเข้มแข็งแล้วล่ะครับทีมมีความเข้มแข็งแล้วเพียงแต่ว่าเราขาดเวทีในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรงนั้นเองนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ได้รับความร่วมมือในการทำงานกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับในในมุกดาหารนะครับผมคิดว่าผมคงไปไม่นานนะครับเพราะว่าผมมีภาระที่จะต้องดูแลคนแก่ที่นี่นะครับก็คงจะได้ย้ายกลับมาคิดว่านะครับถ้าถ้าถ้าได้ย้ายนะครับ ก็คงคงคงจะได้มาทำงานร่วมกับท่านในโอกาสต่อไปนะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้ความร่วมมือกับผม ในโอกาส ที่ผ่านมานะครับโอกาสข้างหน้าผมคิดว่าถ้าท่านได้ได้ได้ไปสุรินทร์นะครับผ่านก็แวะ สำนักงานปภสุรินทร์นะครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ